กลับมาฮอดเก็บข้าวเก็บของยังบ่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงอีหยังดอกหลานชายเพิ่นเนาะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ฟ้าวเอาบักหมากไปฝากย่าเฒ่าเลยเด้เพราะว่าหยังตีเพิ่นย้านย่าเพิ่นบ่ได้เคี้ยวโอ้บ่แม่นย่าฉันเว้าผิดก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นต้องเอิ้นว่ายายส่วนฉันเอิ้นว่าย่าเฒ่า <laughs> มาฮอดเนาะย่าเฒ่าวางได้ฮู้บ่บักหมากแม่มหยังมาหน่วยน้อยแท้ว่าซั่นว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเลยวางได้ฮู้บ่เจ้าลองพาเบิ่งก่อนแน่คันว่ามันหน่วยน้อยนั่นน่ะบ่แม่นมึงเอาบักหมากอ่อนมาให้กูติมันสิเคี้ยวได้บ่ล่ะว่าซั่นว่าจากนั้นเนาะเราก็ทดลองพาเบิ่งได้ได้หญิงเอาจริงๆเด้อพอตาพามาแล้วแม่นบ่อุ้ยเราว้าวเลยล่ะก็เราสิว่าจังซั่นเราเปรียบเทียบกับของเก่าที่เรามีจังซั่นนะมันหน่วยใหญ่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เลยบอกว่าเจ้าลองเบิ่งก่อนเจ้าลองเบิ่งก่อนแล้วก็เลยว่าไหนกูลองเบิ่งก่อนน่ะว่าซั่นว่าพอตาพาเบิ่งโอ้ยข้างในเต็มดีบ่คักงามบ่คักเด้อยิ้มออกเลยเด้อบัดนี้ย่าเฒ่าสักพักหลานเพิ่นเลยวางได้หูบ่บักหมากเจ้าสิให้ข่อยซื้อมาเฮ็ดหยังทุกรอบทุกรอบบักหมากเฮียนเจ้าก็มีแล้วอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เลยแพนกล้องไปหาหม่องที่ว่าอยู่เทิงต้นแม่นบ่แล้ววางได้หูบ่ห้วยมันสูงกะด้อแม่กูต้อยเอาบ่เป็นว่าซั่นว่าสักพักหลานชายเพิ่นวางได้หูบ่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำบ่แม่นดอกเจ้าแพงไว้เจ้าแพงไว้ซื่อๆว่าซั่นว่า <laughs> ฉันมักปักบทสนทนาหลานกับยายจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เขาแลงค่ะก่อนสิเข้าบ้านพวกฉันก็พากันซื้อไก่ย่างเขาสวนกวางมากินพร้อมเด้ก็มากินใส่แลงนั่นล่ะส่วนแม่ย่าฉันก็ผัดพริกหยวกค่ะนี่ค่ะส่วนตัวตุ้นก็กินแนวกินนี่หยังบัดติก็กินขนมปังอบกรอบคือเก่าขนมปังอันนี้ก็เฮ็ดจากข้าวหอมมะลิคือเก่าเป็นขนมปังธัญพืชสำหรับเด็กหกเดือนจังซี่นะผู้ใดสนใจก็ไปตามที่ต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อบอกเลยว่าขนมปังอันนี้นะมีประโยชน์หลายบ่คักจากนั้นก็พากันนั่งกินข้าวสาม สี่ ห้าคนนี่ล่ะส่วนแม่ย่าบ่กินข้าวแลงคือเก่าจ้าแล้วเฮ็ดแนวกินให้กินซื่อๆหญิงเอ้ยข่าวสารบ้านเมืองซุมื้อนี้เนาะก็มีแต่เรื่องเกี่ยวกับผัวผัวเมียเมียได้หญิงฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเฮาก็เลยพากันย้อนมาคุยกันเนาะก็ระหว่างที่พวกฉันนั่งรถมานั่นล่ะอ้ายก้อนแก้วก้อนคำวางได้ฮู้บ่เฮาสิเลิกกันมันเลิกกันบ่ได้ดอกเพราะว่าหยังตีแม่นมึงเลิกกับกูกูบ่ยอมเลิกกับมึงอีเดียวว่าซั่นว่า <laughs> เพราะว่าหยังว่าติเวลาฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำทะเลาะกันนะมีแต่ฉันเด้ที่ว่าสิคู่เลิกน่ะแต่ว่านางน่ะนางบ่ยอมเด็ดขาดนางวางได้ฮู้บ่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำน่ะเฮ็ดจังใดก็ซ้ำหัวเด็ดตีนขาบจังใดกูก็บ่ยอมให้ลูกกูนะสองคนน่ะเอิ้นผู้อื่นว่าพ่อว่าแม่เด็ดขาดจังใดมันก็ต้องเอิ้นพ่อแม่ของมันก็คือพ่อแม่ของมันแท้ๆว่าซั่นว่านี่แม่นบ่พวกเธอสิให้ฉันไปไสได้หญิง <laughs> แล้วก็ได้มาเว้ากันอีกนั่นล่ะพวกเฮาอยู่นำกันมาแปดเก้าปีแม่นบ่ถามว่ามีแบบว่าเบื่อกันบ่เอาจริงๆเลยหญิงฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนะสิบ่ค่อยมีเรื่องหมู่นี้เด้ออกจะหวานกว่าเก่าด้วยซ้ำแฮงแต่มีลูกสองคนแฮงแต่หวานเก่าๆเพราะว่าหยังติความฮักของพวกฉันสองคนน่ะมันเริ่มจากศูนย์แรกๆพวกเฮานะคือแบบมาอยู่นำกันแค่เฉพาะทดลองอยู่นำกันจังซี่แหมบ่ได้มีความฮักอีหยังกันมากมายแฮงแต่คือจังฉันเว้าตะกี้นั่นล่ะปีสองปีแรกๆโอ้ยแฮงอุจุอาจาขาดทะเลาะกันบ่อยคือหยังนี่เพราะว่าเป็นช่วงปรับจูนปรับตัวเข้าหากันคือแบบว่ามีแต่สิเลิกกันอยู่มาล่อมมาล่อจังซี่แหมแต่ว่าพอหลายๆปีเขาแม่นบ่ยิ่งแต่มีลูกมีน้องมิวจังซี่ความหวานของพวกฉันสองคนแบบว่าก็เริ่มเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆแหมจนซุมื้อนี้จังซี่แหมคือว่าแม่นผู้สาวกับผู้บ่าวเด้อกาแล้วอีกอย่างแม่นพวกฉันสิกลับมาอยู่บ้านอยู่ซองหรือว่าจังใดก็ตามพวกฉันสองคนได้ตกลงกันว่าถึงแม้ว่าเฮาสิมีลูกสองคนแม่นบ่เจ้าต้องมีจักมื้อจักทริปหรือว่าปีนึงเที่ยสองเที่ยก็ได้ถิ่มลูกไว้ให้พ่อปู่กับแม่ย่าแล้วเฮาก็ไปแบบว่าจัดทริปไปอยู่นำกันสองคนจังซี่นะไปทอกไปเที่ยวคือเฮาต้องไปหาเติมความบอกความหวานจังซี่นะบ่แม่นว่าชีวิตนี้สิโฟกัสแต่ลูกลูกอย่างเดียวมันบ่แม่นเด้ฉันเห็นแล้วฉันเห็นหลายคู่แล้วเห็นหลายคนพร้อมเพราะว่าหยังติ พอแต่มีลูกก็สิโฟกัสแต่ลูก ลมหายใจทุกสิ่งทุกอย่างกับลูก จนว่าลืมคนรอบข้าง ลืมคนที่อยู่นำเจ้าของ จนลืมใส่ใจผัว ลืมใส่ใจคู่ชีวิตจั่งซี้นะ ก็เฮ็ดให้เลิกราแยกทางกันไป ซึ่งพวกฉันสิบ่เฮ็ดให้มันเป็นแบบนั้นเด็ดขาด เฮาต้องบาลานซ์ชีวิตให้เป็นค่ะ บ่แม่นว่าเอะอะแบบว่าทุกลมหายใจต้องลูกอย่างเดียว เฮาต้องใส่ใจแล้วก็นึกถึงจิตใจพ่อของลูกนำ อยากสิบอกว่าอากาศเช้านี้นะหญิง อุ้ย ฝนตกค่ะ อากาศดีบ่คัก สงสัยฝนตกห้ามดอกบักม่วงแม่นบ่เขาเอิ้น แล้วเบิ่งอ้ายก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอ บัดยามมื้ออากาศดีๆแม่นบ่ มันฟ้าวแค่แล่นแล่นออกมาใส่บาตรเด้ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกแม่นบ่ มันวางได้ฮู้บ่ เธอไปใส่บาตรแน่พะนะว่า ฉันยังบ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟัน โอ้ย ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ก็ฉันอาบน้ำแปรงฟันแล้วตั้งแต่เช้าๆเนาะ <laughs> แล้วลูกสาวก็กำลังแต่งตัวไปโรงเรียนจั่งซี้นะ มื้อนี้นางสอบมื้อสุดท้ายแล้วก็ปิดเทอมแล้วเด้ ส่วนโตตุนก็ยังบ่ทันได้ตื่น และนี่ขอบคุณรีวิวจากลูกเพจโตโยงเด้อ ยายล่าสุดบ่คิดว่าหน้าผัวข่อยสิดีปานนี้ รูขุมขนก็ตื้นขึ้น หน้าก็เซามัน แล้วหน้าก็เซาเป็นขุยแหม ถ้ากรีดยางได้เงินหลายสิสั่งเป็นเซต อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อน้องนัด ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ก็ทักแชทได้เลยค่ะ